บรรยากาศที่ขอบหน้าต่าง โรงแรมไอยรา เว้าชื่อโรงแรมเพิ่นบ่เคยถืกจักเทื่อจ้ะ ลิ้นมันพันกัน <laughs> ขออภัย <laughs> โอ้ยเห็นวิวพัทยาเนาะทุกคนทะเลก็อยู่พู้น โรงแรมนี่อย่างสวยเลยโรงแรมแกรน งาม ประมาณนี้ ยามเช้าๆ แต่ดูไอ้ท้องฟ้าแล้วน่ากลัวมากวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า <laughs> จะได้เที่ยวไหนอีกไหม <laughs> เอ้ย นั่นแหละ
อะไรยายแอนที่
โอ้โหสวยเนาะ สวยน่ารักสีชมพู
น่ะกินข้าวเมี่ยงไอ้ตัวหน่อยๆนะ
สวยนะลูกเมื่อกี้เนี่ย
ยัง เมารถเมารถ
พิมพ์สองพิมพ์เหมือนพิมพ์ไหม
มารถบ่หนูสวยกว่านะ
เหมือนไหม
มัน
เนี่ย
ตอนหนูเป็นเด็กน้อยหนูสวยกว่า
ตอนเป็นเด็กน้อยสวยกว่า แม่สวยกว่า แม่เหมือนเงาะป่า
หนา
ข้าก็เหมือนลูกกับเมนมึงเก่าแล้วพิมพ์อันนี้ก็เหมือนกับว่าลูกสวยแล้วเนี่ย
อยากดูป่ะ
ตัวนี้
เออ ลงน้องจะของมัน
ครอบครัวสุขจิตดูทุกคน
มันหก
นู่นคนโต นี่คนรอง
ลูกมันหกขวบ
นี่ลูกสาวอุ
บัตตี้ไหม บัตตี้แม่พิมพ์
อาย ส่องเลยคนนี้อยากออกกล้อง สวัสดีค่ะ อันนี้เพื่อนของพิมพ์ นี่มีนี่มาฝากอ่ะปลากระป๋องเอาไปกิน นี่ พิมพ์เอาไหม
อ๋อ
เอาไหมเอาไปต้มมาม่าไงชอบต้มมาม่าเอาพี่ใหญ่เอาสอง พิมพ์เอาไปสองไม่ให้ป้าหรอก
ป้ากินไม่ได้
ช็อกโกแลต
ป้ากินไม่ได้
ช็อกโกแลต
มีนมกับถั่ว มีนมกับถั่ว
เบลกินอย่างนี้ไม่ได้เบลจะกินให้หมดไหมเนี่ย โอ้
อันนี้ยายไม่ให้กินตอนนี้นะให้กลับไปถึงระยองแล้วค่อยกิน
ไป
ข้าวก่อน
อ่ะเอาไปเอา
ถือมาเลย
อันนี้แบ่งกันสองคน
ขอบคุณค่ะ
แบ่งกันสองคน
เธอเก็บเลย
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปกินที่นู่น <laughs> นี่ชอบต้มมาม่านะพิมพ์ <laughs> ได้ปลากระป๋อง
มันเลิกงานดึกเนาะมันก็ทำได้แค่ต้มมาม่า
เออ ก็
อเล็กอเล็กยังงี่เง่าคือเขาบ่
ตุนเดี๋ยวตุนมาม่าไปไว้
โอ้เขาบ่งี่เง่าแหละ
เดี๋ยวก่อนกลับไปตุนมาม่า ก็ทำ <laughs> เนาะ นะมาม่าก็ยังอิ่มนะใช่ไหมเออ นั่นแหละ
ปากเขาอยู่หรอก มันหยัง
บ่มันสิเหยียบมันสิเหยียบนมบ่คืออันนี้ได้มันสิเหยียบเข้าไปในเฮือนใหญ่เฮาพุ่น
แกะได้ไหม
Var det Matthew?
กุ้งนึ่งทุกคนกินกับแจ่ว
แม่เลยก็เอามาจนว่า พูนแก้วล้นแก้วเนาะ
You sitter same thing.
เจ็บ
Ja, så sitter.
Den var ännu bättre mamma.
มันนั่งไม่ได้
Ännu bättre.
ใช่ ต้องนั่งอย่างอเล็กนี่
Alexander kan ju sitta
Ja, tyvärr kan inte jag. Hur många jag skal to
Vet du varför?
เราต้องกินข้าวเนาะพี่เนาะ
order mamma.
เมื่อเช้ากินอะไรไปนะ
กินปลาดุกไปสองตัว
ปลานี่คือ
ตัวนี้นะป้า
แค่ลองท้องใช่ไหม
ลองท้องเฉยๆนะคะ
ลองท้องปลาดุกสองตัว
เรามา ว่าเรากินปลาดุกย่าง แต่ถ้าเป็นอาแม่หมัก
เออ
อาแม่จะหมักหวานๆกินได้
ปลาดุกย่าง เหรอ
เออนั่งอย่างนั้นก็ได้นั่งอย่างนั้นก็ได้
กุ้ง
ลองท้องสองตัวเหรอลูก
ลองท้องสองตัวแล้วก็
<laughs>
ลองท้องเฉย
เดี๋ยวจะขนกันไปทะเลนะทุกคน
นั่งไหนนั่งหน้าเหรอ
อุ่มเลย
นั่งหน้าเหรอ
นั่งหน้าแล้วนั่งล่างไม่ได้แล้วมีตัวร้อน
เดี๋ยวไปโยนลงทะเลนะ
ไปไป ไปเล็กลูกขึ้นข้างหลังนี่ ไปแมทขึ้นลูก มันหลายคนไง มันร้อนตูดไหมอะ มานั่งทะเล
วันเดียวพอนะ
อ๋อสับปะรด
นางเงินเดือนแค่หมื่นกว่าเองเหรอ
นี่เอานี่เอานี่จิ้ม
หนูเหรอ ก็19,000 18,000
โอ้โหได้เงินเดือนเยอะเลี้ยงแม่นะเนี่ย แม่ออม เลี้ยงแม่นะ <laughs> เก่งนะได้เงินเดือนตั้ง18,000 19,000โอ้โห จบมาเด็กใหม่ได้เงินเดือนเท่านี้โอเคแล้ว
เด็กใหม่ประสบการณ์ไม่ถึง2 ปี ได้เงินเดือนเป็นหมื่นเนี่ย
ทำงานได้ไม่ถึงปีแล้ว
ได้เป็นหัวหน้าพร้อมเห็นไหมนะ ฮะ
Nej, bara från dig bara.
ตัวกระรอกอะทุกคน3 ตัว
ให้เขากินได้นะคะ
3 ตัว อ้าวขโมย
Slängde en på backen.
ขโมยของเรากินซะแล้ว
ขอฝากเม็ดกระบอกไว้ให้ชิมหน่อยนะคะ
โอ้กระรอกยังน่ะ
ค่ะ
ยาย
Den sidan.
Shit. Är det två här nu eller bara?
Man kommer hoppa hit.
เอาแซ่บได้นี่
<laughs>
ปีอ่ะ
ตัวกระรอก
เออมันเล่นกัน
เราจักรจีมันหรอกทุกคน
พอดีจะไปตัก
มันมาหาอาหารน่ะ
Hej, du kastar ner den i fick.
Han sockar i typ.
มาหาอาหารน่ะทุกคนดู
Tre där också. En där, en där, en där.
Tre stycken.
Ja, det var snabbare.
จกเลย ไอ้ส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ ยำ หอยนางรม กิน สองสาว สาวระยอง <laughs> หนีกะมา <laughs> อ้าวเปล่าหนี <laughs> วันหยุดวันหยุด
แจกแล้ว
แซ่บปะ
หนีตั้งแต่
แต่แม่มากินนี่เมื่อวานก็อร่อยดี
อะไรไม่อร่อย
<laughs>
แรงมากนะอ๋อแรงกับฉันมากนะอ๋อ เรารัก
อร่อยทุกอย่างใช่ไหม
แกงอะไร
เอาตังเขาแมท
หาซื้อ
งี้แหละ ถ้าหาแฟนนะต้องหาแฟนขี้บ่น
ยายไปห้องน้ำ
เราบ่นเขาเขาบ่นเรามันจะอยู่ได้นาน
เล่นตรงนั้นแหละหนูถ้าปวดเยี่ยวพี่ลงไปเลยไม่กินหรอกนะ
มันจะเข้ากันได้
ใช่
โอเคไหม อยู่กับยายเอ็นนะ
มาจอมเทียนก่อน
นี่แหละ เนาะ ไม่ช็อต
น้องวันนี้
<laughs> หยุดเหรอ หยุดเหรอ
Är det här popcorn?
เอาเลยออม อันนี้ไม่ลองท้อง เดี๋ยวถ้าไม่อิ่มเอาอีก <laughs> ถ้าไม่อิ่มเอาอีก แม่สั่งไก่ป๊อปเพิ่มอ่ะ กิน แต่ว่า
มันซื้อเลยนะ
กินซื่อๆกินกระโซด
มันจะกินกับเขา
ก็ต้องกินข้าว กินยังเข่าหลายแท้คิดกลับในตีเนาะ ป๊าป๊าเอาไม่กินล่ะ
ไปเอาความไม่ครบก่อน
อ๋อ วันนี้มาเยอะหน่อยวันนี้มาเยอะหน่อย <laughs> กินอะไรทางนี้ก็มีนะ
เยอะ
กินเยอะๆอันเนี้ยสิเพชรแน่จักหน่อยพี่ไอ เอาอีนั่นนั่งเคลียร์โทรศัพท์ วันนี้เซลออมทั้งวันละลองท้อง
ลองท้องปลาดุกสองตัว ไม่ลอง
กินซื่อๆนี่แหละ กินแต่เข่าหลาย
ตอนนี้ผมมีนักข่าวที่หน้าหนึ่งถ้ากันมากินแล้วดอก
เบลอร่อยไหม กินเยอะๆ โตขึ้นจะทำงานไหม ทำด้วย มีตังค์นะเลี้ยงยายป่ะ โอ้เลี้ยงยายด้วย
เป็นร้านเย็บปันบ่
อืม
ถึงสิซัวสิดีก็วุ่นไปหายายเขา
อืม
ร้านเจ้าของนั่นแหละ ไปหายายแม่โอ้ย
อืม
อันนี้บอกเขาเอิ้นไก่ KFC
เออ กินทำไม มาก
อันนี้มันเขาเรียกไก่ KFC มันเป็นยังไงทำไมต้องเรียกไก่ KFC
อ๋อกินเบิ้ง
ฝรั่งย่างชอบอะเนาะ
อืม
เราก็ล่อข้าวมาเป็นหม้อเลยเลยกิน
ทางนั้นถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวหนูเลี้ยงนะ ค่ะ หอม หยิบ หยิบเลย นี่เป็น นี่เป็น
อร่อยไหมคะ ร้านยายกิน ยายไม่ได้กินแล้วไก่ เป็นหมาเนาะ อันละจักบาท
บ่ต้องถามกินอย่างเดียวพอ เนาะยายเนาะ อร่อยเนาะ สาวโรงงานใช้แรงงานต้องกินเยอะๆ <laughs> กด อร่อยไหมลูก อร่อยกว่าที่นู่นไหม
จำไม่ได้
เหรอ
ไม่ได้กินสิ่ง
เหรอ แม่ว่าอร่อยกว่าเพราะมันกรอบกว่าที่นู่นมันจะนุ่มๆอ่ะ อืม อืม
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มยัง อุ้ย อันนี้ไปเลย วางเนี่ย
อะไรมันจะขนาดนั้นนะจ้า
เอาอีกเด้อ
หยิบไปทางไหนนะ
แม่มีกระดาษเปียกไว้เช็ดมืออยู่กระเป๋าอยู่ไหนหรอก เออ นั่นจะใช้ดีกว่า วาง ไอติมต่อนะคะ ผู้ไม่ยอมแพ้ <laughs> กินต่อเนื่อง <laughs> อืม อร่อย ออกนมนม หอมหอม อืม
มีมือกล้องลองท้องไปเลย ลองท้องอะไรทั้งวันยังได้ชั่งน้ำหนักแล้ว
ลองท้องตั้งแต่ข้าวเช้าจนบ่าย
อืม
กินแล้วก็นอน
เนาะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
Thank you.
สตรอเบอรี่แฟนซี
Yeah, ge mig en sån.
ของพ่อ
Skål.
อืม อืม
Vilken sa du?
เห็นบอกกินบ่ อืม พูดถึงเขาก็ได้ก้อนใหญ่อยู่นะ
หนูก็คิดว่าก้อนเล็ก
Vilket leende
เหรอ
เห็นในรูปมันเล็ก
อืม กินเลยพี่อายกินเลย อืม
กินโชว์กล้อง
Han spiser mye.
Med
Han jobber så hårdt. เราก้อนเดียวก็จะไม่หมดเนาะ
Vi där
อืม คุณค่ะ โอ้ ใหญ่มาก โอ้อิ่มแล้วว่ะ อิ่มแล้วอ่ะ
Strawberry very good.
อืม
Okay.
อืม กินเลยครับลูกกินเลย อันนี้ชาเขียวเนี่ย นี่เหมือนแม่ อร่อย กรีนที สาวระยองจะกลับแล้วใช่ไหม
สาวระยองจะกลับแล้วค่ะ
เอาตังค์ไปใช้อะ
ว้าย
เอาตังค์ไว้ไปใช้ ถ้าเหลือเก็บใส่บัญชีพูดแล้ว อ่ะ แม่ให้ 3,000 ไม่ได้เยอะหรอก แค่มาม่า เอามาม่าก็ได้ประมาณ1 เดือน <laughs> 2 คน <laughs>
ได้มาม่าได้ครีม โฟมล้างหน้า
เออ แม่บอกให้เอาเยอะๆ ไม่กล้าหยิบ
แป้ง
เห็นไหมพอรถลุงไปส่งมันก็ขนไปได้เยอะไง นั่นไงเพราะเนี่ยเสียดาย บอกให้หยิบมามงมาม่าปลากระป๋อง อ้าวหนูอ้อม ไว้กินขนม
I see this on TV. They have
<laughs> อันนี้หลานลูกสาวอู นั่นแหละกับมากับมูออม
And he said,
แม่ส่งแค่นี้ เออ นั่นแหละ
ไป
เดี๋ยวถ้าว่างวันอาทิตย์ไหน
ดูตัวเองนะ
ถ้าแม่กลับมาจากสุรินทร์น่ะ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวแม่จะบอก
โอเค
มาเที่ยวกัน
they don't care about
นั่นแหละ หยุดวันหนึ่งก็ยังดีได้มีอะไรทำ ก็อยากหยุดก็อยู่ อยากนอนใช่ไหม เรื่องของเรื่องใช่ไหม เออ <laughs> นั่นแหละ
Okay, if you go on a straight nice asphalt like drag racing, then you can try.
เออ เดี๋ยวไปเอาไอ้ที่ซื้อมาดูเดี๋ยวไปเอาที่ซื้อมาดูหน่อยว่าได้อะไรมาบ้าง เออ ไหน ไหน ให้หยิบได้อะไรมั่งอะหยิบอะ
But
มาม่า
I think in my car is,
<laughs> สาวโรงงานนี่กินแต่มาม่าเนาะ
because the engine is like that,
โอ้โห
it was
นี่กะว่า
you know,
จะอยู่ได้นานไหมเนี่ย
because I remember when I put in
อะไรอีกอะ
เดือนนะเดือน
engine in my car in Norway, I had a Peugeot.
ลายอยู่ มีแป้งด้วยนะคะ
แป้งอะ เหรอ
แล้วเราก็ได้โฟมล้างหน้า
About engines there.
อะไรเนี่ย
So I speak, oh, I
สำหรับ ผิว
go pick up a new engine for car.
มีปัญหาเรื่อง สิว
Can I take the big
ก็มีหรือเปล่าล่ะ ก็มีกันนะวัยรุ่นนะมีอยู่
นี่
บอกให้หยิบได้แค่นี้เอง
You can take the small engine.
นั่นไงจะเสียดายไงทีนี้
Take the small engine, you're gonna see
อันนี้ 5 ห่อ
I can take
5 ห่อ 5 ห่อ 15 อันนี้10 ซอง อันนั้น6 ซอง ไงเสียดายสิทีนี้
Oh, he was bigger than that, but it's
แบ่งกันกินเอา
so big, small.
<laughs> อันนี้ก็ได้เดือนหนึ่งอยู่
ได้อะมามาเลย
อยากกินแต่มาม่าล่ะขาดสารอาหาร <laughs> ข้าวถุง30ก็ยังดี เออ นั่นแหละ ยังดี อ่ะ เก็บ นี่ละสื่อให้เพิ่นยิบยิบเพิ่นบ่ยิบพี่น้อง ก็เลยได้ซ้ำนี่ นั่นแหละ
Because it's just
เออ แบ่งกัน
But if it, but when he
อืม เห็นไหมบอกให้หยิบขนมไม่ได้ขนมสักห่อ <laughs> เออ ขนมไม่ได้สักห่อเลยเห็นไหมเสียดาย เสียดายไงทีนี้
เยอะแล้ว
เยอะแล้ว ได้เกือบเดือนอยู่
KFC จุก
เลยคิดไม่ออกใช่ไหม <laughs> เออ เออไม่เป็นไร เดี๋ยวเผื่อมางวดหน้า ได้กินอีก เดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะเนี่ย วันนี้ไม่ได้กินอ่ะอิ่ม เออ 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 นั่นแหละ นะ
โอ้ มีการตบมือพ่อใหญ่พอดี
เออ
โอ้ โหน้ำน้อง อันนี้ พี่ติวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากตัวเอาไปใส่
ขอบคุณหลายๆนะ
เออ เอาไปใส่ฝากลุงทิศนำ โชคดีเด้อพี่อ้าย เออ โชคดี ดูโต๊ะทารถอยู่นี่บ่ ทารถอยู่นี่
ขอบคุณค่ะ
ได้ตังค์ซื้อนมแล้ว ฮะ
ขอบคุณค่ะใหญ่ๆ
ไปแล้วนะ ยายไปแล้วนะ เออ ไปไป นะอิน อิน อูด อูด ทำอะไร
นั่งรอ
นั่งรออะไร
อาหารเย็น
อาหารเย็น พ่อไปไหน
ไม่กิน
พ่อไม่กิน
อิ่มแล้ว
พ่ออิ่มแล้ว <laughs> เรารอแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
กินก๋วยเตี๋ยว
อีหลี
กินก๋วยเตี๋ยว โอ้หาวปิดปากมั้งลูก <laughs> พ่อไม่กินเพราะว่าพ่อกินไก่แล้วเนาะ เออ ก็เราก็เลยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนิดๆหน่อยๆ หิวยัง
เที่ยวครับ
อืม หิวยัง
วันนี้กินเยอะมากแต่ว่ายังเหี่ยว
<laughs> กินเยอะมากแต่ยังหิว กินเยอะมากแต่ยังหิว โอ้มาแล้วลูก มาแล้วมาแล้ว
ครับ
อืม
ครับ ก็จะไป
อืม นี่ค่ะ อืม โอ้ยนี่ลูกเอานี่หน่อยลูก ลองชิมดู
ลองชิมดูเอามันต้องคนก่อน
อืม คนก่อน
แม่เขาชอบแบบนี้
เหรอ
ว่ามันไม้
มันเป็นไม้เหรอ
ไป ครับ
ชิมสิแม่ อร่อยเหรอ อืม
แม่สนใจ แม่พวกคนแบบว่า โรโบ เขาบอกเอาสอง
เหรอ
รอมาดี
เอาไปทางนู้นได้ไหมครับลูก
อะไรครับ
อันนี้นะครับ
อร่อยมาก
เออ คนๆนี่อร่อยไหม กินไปง่ายๆ
อืม
ฮะ อร่อยอยู่นะ แต่ว่า มันikke så godt som jeg mener ฮะ Hva tror du? อืม <laughs> เออ
แต่ว่ามันแซ่บ
อืม ใส่ถั่วอีกเนี่ยมันอร่อยนะ ฮะ เอาอีกไหม อิ่มไหมอ่ะ จริงเหรอ
ไทย
ก็ให้เฉยๆค่ะ ค่ะค่ะ <laughs> เอาไปทานค่ะ ค่ะ <laughs> ขอบคุณมาก Också durian till reception.
อะไรนะ
Durian till reception.
อะดูเรียนที่นี่
Reception นะ
อะไรกันดิ
อ๋อ ikke til mamma. เอาทุเรียนมาฝากค่ะ เดี๋ยวแบ่งกันกินค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ไป กินแล้วอิ่มแล้ว
มันแซ่บอีหลี
ทุกคนครับ ทุกคนดูมีของฝากมาจากกรุงเทพจ้า ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันเพิ่งรับมาจาก <laughs> เคาน์เตอร์โรงแรมนี้
เปิด
เปิดเลย ดูว่าเป็นอะไร
นี่
Ja, det var det.
เราไปกินข้าวไงป๊าป๊าไม่กิน
หนึ่งสอง
โอ้อเล็กชอบแบบนี้ด้วยอ่ะ
โดนัท
โอ้ยังเยอะเลยอ่ะขอบคุณก่อนนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมาก
อุตส่าห์สั่งให้โอ้ยเนาะ เกรงใจมากๆเลยค่ะแต่ก็ขอบคุณเนาะเราก็จะกินเนาะทุกคนปะจับเลยคนละชิ้นสองชิ้นว่าปะ <laughs> อันนี้ก็ของฝากจากเพื่อนเนี่ยยังไม่ได้กินเลยเอาใส่ตู้เย็นไว้เมื่อคืนกลับมาอิ่มไงทุกคน อ่ะ โอ้โห จัดไปเลย อร่อยไหม เออ โหกี่ชิ้นน่าเยอะมากอ่ะ
คือพร้อม
เนาะ ช่วยกันกิน อร่อยไหม เหมือนที่เรากินที่ สวีเดนไหม เหมือนกันใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยวจะกินอันนี้ข้าวหน้าต่างๆข้าวหน้าปลาแห้งข้าวหน้า สังขยาเนาะสังขยาข้าวหน้าปลาแห้งกับอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อนซื้อมา กินไม่ได้ไงเมื่อคืนน่ะ ก็เลยยัดใส่ตู้เย็นเดี๋ยวจะกินแล้วเนี่ย แล้วก็นี่ของฝากเพื่อนวิกกี้ซื้อมาไว้ นี่ ก็เลย ไว้นี่ก่อน <laughs> แหละทุกคน ก็เดี๋ยวกินโดนัทก่อนนะ <laughs> สักชิ้นหนึ่งสองชิ้น นั่นแหละ ขอบคุณอีกครั้งนะ นั่นแหละขอบคุณสำหรับน้ำใจขอบคุณสำหรับกำลังใจให้ครัวคุณ Somboon Ann Family จ้าขอบคุณหลายๆเด้อนะฮักหลายๆจ้าบ๊ายบาย
บ๊าย
บายบาย